บนพื้นแผ่นดินไทยในพื้นแผ่นดินไทย
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
อยากหาก็เพราะรังแค
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใกล้กันได้นาน Head and Shoulders
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ พร้อมสาร Brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะยาใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า
ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือก เอนฟาที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ เอนฟาโกร A plus C Bio เลือก เอนฟาสูตรที่ใช่
พี่พี่งานเย็นนี้มีเสื้อทีมด้วยนะ แต่เสื้อเหม็นอับก็ใส่สิ
งั้นลองนี่ Omo Plus Fresh Bouquet ใหม่ พร้อม Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับ หอมนาน สี่ สัปดาห์สะอาดมั่น หอมปัง ทั้งทีม Omo Plus ใหม่
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall.